สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับครูก็มีกิจกรรมที่จะมาแจ้งพวกเราได้ทราบนั่นก็คือกิจกรรมเด็กดีประจำเดือน ได้แก่เด็กหญิงรัตนพรคำหอมขอเสียงปรบมือด้วยครับ เด็กหญิงรัตนพรคำหอมนะครับจะได้รับทุนการศึกษาจำนวน500 บาทและจะเป็นผู้ตรวจความดีในเดือนถัดไป
เด็กดีประจำเดือนหน้าเป็นของฉันแน่
รางวัลนี้ต้องเป็นของเราแน่
ถ้านักเรียนคนไหนอยากเป็นเด็กดีประจำเดือนอย่าลืมทำความดีกันนะครับ
สปอยเธอเก่งสุดๆไปเลย
เธอนี่สมบูรณ์แบบจริง ๆ
เหมือนหมุยซูจิบ้าจิบ้าเลย
เด็กดีประจำเดือนหน้าต้องเป็นของฉันแน่ ก่อนอื่นต้องวิเคราะห์คู่แข่งก่อน คนแรกปาร์ตี้สดใสร่าเริงชอบช่วยเหลือคนอื่น คนต่อไปพอใจเอาเปรียบเพื่อนได้ตลอดเวลา
เฮ้ยกวาดพื้นเหนื่อยจังเลยอ่ะ
คนต่อไปพิมพ์ทำงานดีแต่เล่นกีฬาไม่ได้เรื่องเลย
วันนี้ยังไม่สะอาดเลย เฮ้ย พี่ตรวจความดีมาแล้ว โอ้พอใจทำความสะอาดช่วยเพื่อนเอาไปเลย5 คะแนน สบายจังทำแค่นี้ก็ได้คะแนนแล้ว
โอ้แบบนี้ก็ได้คะแนนด้วยเหรอ น่าสนใจ
พรุ่งนี้เราทำบ้างดีกว่า
แต่มันเป็นการทุจริตนะ จะดีเหรอ
จะมาเป็นคู่แข่งฉันเหรอ มันไม่ง่ายหรอก
ตั้งใจทำหน้าที่ของเราดีกว่า จะได้ดีเอง
ทำไปเถอะจ้ะอีก100 ปีก็ไม่เห็นผลหรอก พี่สปอยค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีว่าหนูไปเที่ยวต่างจังหวัดมาก็เลยมีของมาฝากค่ะ
มีของมาฝากแบบนี้หวังอะไรจากพี่หรือเปล่าคะ
ไม่มีหรอกค่ะพี่
ใช้วิธีนี้เลยเหรอ ได้อะไรมาอีกล่ะวันนี้
ครูคะแม่มีของฝากมาให้ค่ะ
เล่นแบบนี้กันเลยเหรอ
พี่สปอยหนูมีน้ำหวานๆมาให้ดื่มค่ะ ขอบคุณนะ พี่สปอยเหนื่อยไหมดื่มน้ำก่อนไหมคะ
ขอบคุณนะ
พิมพ์เด็กดีประจำเดือนนี้เราขอได้ไหม
มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนสิ ต้องแบบนี้สิ
ทำอะไรอยู่นาเดีย
ดูปลาหางนกยูงอยู่
เด็กดีประจำเดือนนี้เราขอได้ไหม
มันต้องทำความดีไม่ใช่หรอ จะขอกันได้ยังไง
แค่เธอไม่ทำความดีเพิ่มเราก็ชนะแล้ว
เราก็อยากเป็นเด็กดีประจำเดือนเหมือนกัน
เอาอย่างนี้เรามีข้อเสนอ
ลองว่ามาดูสิ
ถ้าเธอยอมให้เราเป็นเด็กดีประจำเดือนเอาไปเลย500 บาท
ฮะ มันเป็นการติดสินบนนะแบบเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เราแค่แบ่งทุนการศึกษาให้เธอเอง
ถ้าคุณรู้เป็นเรื่องใหญ่แน่
ครูไม่รู้หรอกไม่เอาก็แล้วแต่
ครับสวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็มีข่าวดีมาแจ้งให้กับนักเรียนนะครับก็คือเรื่องกิจกรรมนะครับเด็กดีประจำเดือนของเรานะครับวันนี้คุณครูจะมาแจ้ง รายชื่อนะครับของนักเรียนนะครับที่เป็นเด็กดีประจำเดือนของเรานะครับ สำหรับลำดับที่1นะครับของเดือนนี้ได้แก่ เด็กหญิงพนิษฐพิชาแก้วมุกหรือน้องพอใจนะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเด็กหญิงพอใจด้วยนะครับ ครับ โอเคนะครับลำดับถัดไปนะครับขอเชิญเด็กหญิงพอใจนะครับขึ้นมารับรางวัล หน้าเสาธงด้วยครับเชิญครับ
ครูคะ คนโกงได้รางวัลได้ยังไงคะ
โกงยังไงครับ หนูมีหลักฐานไหมครับ
หนูเห็นเขาติดสินบนตลอดเลยค่ะ
แต่ผมมีหลักฐานครับ
มีของมาฝากแบบนี้หวังอะไรจากพี่หรือเปล่าคะ
ไม่มีหรอกค่ะพี่
ใช้วิธีนี้เลยเหรอ
ครับหลังจากที่คุณครูได้พิจารณาหลักฐานนะครับ คุณครูขอปลดเด็กหญิงพนิธิชา ออกจากเด็กดีประจำเดือนนี้นะครับและจะมอบรางวัลเด็กดีประจำเดือนให้กับ เด็กหญิงศศิวิมลบูรวงศ์นะครับขอเสียงปรบมือให้กับเด็กหญิงศศิวิมลด้วยครับ ครับสำหรับเด็กหญิงศศิวิมลนะครับ ก็จะได้รับทุนการศึกษานะครับ 500 บาทนะครับ และก็จะได้รับหน้าที่นะครับ เป็นผู้ตรวจความดีในเดือนถัดไปครับ
เรายังสามารถเริ่มต้นใหม่ในเดือนถัดไปได้นะ
ต่อไปฉันจะทำให้ถูกต้อง
การเลือกทำสิ่งที่ถูกต้อง ไม่เพียงแต่ทำให้เราภูมิใจในตัวเอง แต่ยังเป็นการสร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคมอีกด้วย หยุดที่เราไม่เอาสินบน